สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย พิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สิบสี่นะครับ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับฮานอยพิเศษนี่จะออกทุกวันเวลาห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะขอฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคง มั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ก็แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยช่อง vip tammada ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็มอบเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันนี้มีเลขอะไรบ้างก็มาชมชมกันเลยนะครับ วันที่สิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันอังคารนะครับสีชมพูนะ สีชมพูฮานอยพิเศษหรือเวียดนามพิเศษนะครับเด่นห้า หก เจ็ด เน้นที่เจ็ดนะครับส่วนหกคือตัวรองห้าคือตัวรองนะครับ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนหกตัวรองก็หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง สอง หก หก สาม สาม หก หก สี่ สี่ หกนะครับประมาณนี้นะอืม ถ้า ห้ามาก็คงจะเป็นห้าศูนย์ นี่ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้านะครับใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเลยนะ รูดหกกับเจ็ดเลยนะครับประมาณนี้ เน้นบนกันล่างนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดไม่ทันนะมือแตะวิดีโอพักไว้นะ อ่าแล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวหรือใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ